สุขุสุคนสมองสุบอน พอๆกับส่องแม่ตาอีกแล้วปะลุง มื้อนี้แม่ตาเข้าครัว
สบายดีพี่น้องแม่น
อ่า
เอาครัวตำหูก่อน
อืม
แม่ แม่อะไรนะ แม่อะไรนะ
อืม
หมักนาวก็ในต้นเฮาพี่น้องเอ้ยหมักนาวน่ะ เอา แม่มากินเอาลงเลยลง พ่อบอกว่ามันกินบ่เบิด
พอแล้ว
ที่ปากแค่ ที่ปากไข่ ที่ปากหอย
แม่บ่อิ่ม แซ่บๆตรงนี้พ่อบอกพอกินบ่เนี่ย
น่าจะ คือไม่ใช่หมดจ้ะ
ฮะ
เผื่อหลายคน จะมาผัดบ่พอกิน เฮ้อคือ
แซ่บไหม แซ่บไหม
หืม
แซ่บดอก แซ่บอันนี้ช่วงสิจ้างครับ
เติม ให้มันสายเติม
ฮ้อนฮ้อน กินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคน
งามบ่เคยเกิดผู้ใด
กินข้าวเที่ยงเด้อ
สวัสดีครับ
มีพี่น้อง
ลูกบุกินบ่ลูกมาแม่ป้อนนะ
กินข้าวเด้อปลุงเด้อไม่ได้เป็นแม่เด้อ
สวัสดีปะลุง
บ่ฮะ ไม่ขนมกบ่ ฮะ เอาเล่นป้อน เอาฮะขนมมกไปป้อนร้านกัน ไปกินน้ำล้างเขาไปเอากัน
งานคือควานน้าด่างเอ้า
เอา
เราก็ปิ้งปลาแห้ง
น้องมกกัน
มกขนมกอ่ะ
ตามมาหุงไปลงไหม
น้องมกกันเจ้าสิบ่จะกล้ากินหมดแหละยามบ่เบิดหอ
ใบตองมัน <laughs> แต่เก่าเจ้าคือหมากแค่ห่อใหญ่นะ
บ่ได้ได้กินได้นี่ซีมให้เจ้าตั้งแต่มื้อคืนบ่นอนบ่เมื่อมาเขานอนเขานอนว่าลุกมาบักขนมกันย่างเนาะผมเมียนซะมันก็เขานอน
บอก อืม
ทำเดี๋ยวนี้
ใจมันละลายใส่เจ้าเอ้ยห่อบางใหญ่เลย
มันดอกแทงน่ะขนมเป่าจนแห้ง
แข็ง
ใจทำแน่ผมขนาด ตัวรถ
ส่วนข้าวเดียว
อย่างประคองมันที่อยาก
ตำมะฮงย่างปลาคองแห้งปลาแห้งพี่น้องมาเลยมาเลยมาเลย
กับหมู
ตอนเที่ยง แคบหมูอีก <laughs> อืม
เด้อตำบักหุ่งเด้อไผผู้มาก อย่าไปจับหลาย มันสิบ่เบิด
อืม ตำหงจำยึดใส่ยึดใส่ด้วย นี่นะ กินหญ้าเบิดบ่ว่างัวฮะ
อืมให้เขามา
อืม อืม
เขาไม่ใช่
เรื่องข้างหน้าจอน ทางทางสนองคนหนุ่ม
มันหมดเลยบ่
ลูกเขา ลูกเขารถ
มันห้องจะเขาได้ใช่
มันมีจ้านนี้
โอ้เจ๊
เบิดเท่านั้นนะมันเกิด
ย้ำย้ำ
ต้องบ้างแล้วเหรอแล้วหัว ไปหาหมอไปแล้ว
ลงไปมันก็เลาะอ้อมแล้วล่ะ ถ้าเขาทางนี้บ่ได้มันก็โดดเขาพี่ไปเลาะทางนี้ต่อ ว่าจะได้ฝึกเรื่องอะไรขนาดนั้น
กินกินกิน เนี่ยขอเลย
มาเบิดเขาห้องไปแล้ว ทำยังไง
นะ น้ำมาปุ๊บ
ปลาใหญ่ทำนี่ตัวหกสิบหกสิบโลหกสิบหมดแล้วเนาะ
อืม
อืม
อะไรมันใช่คือบอกอยากซื้อไม่กว่าเลย
สามนี่ เอาสี่หกสิบรวม
อืม
อืม
เขาจะเขาไม่เราเราเขาจะอยากได้เรา
เป็นหมดอะไรที่ยังนี่เนาะ
อืม
ก็แล้ว
พริกบัวนั่นเนี่ยบ่ได้ครับ
ย้ำย้
อืมเป็นไม่ติดกัน
หน่อยเรียกเนาะ
มันอย่างมันจะแห้งตากไว้มันก็ไม่จะมันมันออกมา มันมันได้ตากของ
ำย้ำ
ไปถึง
ย้ำย้ำ ย้ำบอก ขึ้นขึ้นลูกขึ้น เอา
ตัวกันเนี่ยแต่ประสบกันเนี่ย
แต่ มันคืออยากนอนเบิ่งตา
หลาย
ตาอยากนอนเบิ่งตา
หลาย
ตาเบื่อเบื่อเบี้ย อัน
เอาแสบเป็นยังไงบ่
นี่แซ่บ หวาน อืมกูบอกว่า
ไม่ยังส่งไว้ งานแต่ว่า
เคยเห็นกูกินสมก็คือ
ตำหูใส่หวานหวานเหมือนตำส้มเลยเนาะ
อืม นั่นน่ะไหม
ตำหวานน่ะ
ใช่
อ้าวมาคนละแนวนะ เจ้าสม
ก็จำขายอยู่ค่ะย่อมแพ้ ตำหวานเหมือนตำส้ม เนี่ย น้ำน้ำ
เนี่ยก็ตั้งสมตั้มแล้วก็สมตั้ม
เจ้าบอกว่า
น้ำเดี๋ยว
อันนี้หวานตั้ม
เจ้าบอกว่า ตัวเองซีมแสบแต่ไม่รู้ค่ะก็แสบ
อืมครับ
ครั้งเดียวลายมึงเจ๋งเลย
น้ำไม่อยากกินข้าวเนี่ย แล้ว ก็กินตามลูกค้าสั่งเลย
หวานก็หวานสมก็สมบอก
อืม
ตัวหนึ่งหมักเข้มๆเลย
อืม มีแล้วคนเราจะสั่งเข้มๆเลยบ่มี
อ้าวก็จะหมักเข้ม
เอาจนกัน เป็นเหมือนเคยเป็นเหมือนค่ะตำขายก็ยังบ่ได้มีลูกค้ามาสั่งว่าตำเข้มๆเด้อ
เพชรเด้อบ่
อืม เผ็ดๆนัวๆเด้อเหรอ แซ่บๆเหรอ เหมือนคนจะมาสั่งเข้มๆเด้อบ่มี
มีแต่อันนั้นต้มต้มไข่เค็ม
โอ้ยต้มไข่เค็มน่ะข่อยยอมข่อยบ่ซื้อกิน เค็มก็เค็มแท้เค็มว่า
อ้าวพังสื่อก็ มันบอกมันต้มไข่หวาน
ต้มเค็ม
ตอน
ต้มจืด
ไอ้ตอนเป็นนักเรียนตอนอยู่ว่า
ต้มจืดอีกกับพวกโธ่
ไปเตะบ้านอยู่วังเจ้าบ่ทอง
แกงจืด
ไปเมื่อไปสั่งแกงจืดเด้อต้มเค็ม มันมากินโอ้ย อันว่าต้มเค็มก็เค็มแท้เค็มว่า
แล้วก็พ่นใส่กัน
มาต้มจืดนะก็จืดต้มจืดนะแกงจืดนะก็ดิอุ้ยว่ะ
แต่ก็พ่นใส่กัน
เอาก็คือแกงจืด
ต้มเค็มแกง
อาหารแนวนี้ก็มีเนาะว่ะ
จังสั่ง
เขามาเขาก็มา
อืมประมาณ มันจะมากินดอกหักคือสิแซ่บอยู่ดอก <laughs> ทางเขาเว้า
ที่สุด
ทางเขาว่าคือสิแซ่บอยู่ดอก อาหารตามสั่งแซ่บๆเด้อว่าซั่น ต้มจืดก็มีอันอันอันแกงจืดก็มีต้มเค็มก็มีว่าซั่น ผัดกะเพรา ไข่ราดหน้าเขาว่า ไข่ดาวเขาว่านะ ว่าไปตาแซ่บว่าซั่นสั่งแล้วบ่ให้พาหมูให้กินนำ นะ บอกไปกินอยู่ว่าต้มเค็มว่ะ
เขาส่งคืนนะบ่หาเงินคืนเขาส่งคืน
บ้านเราเคยมาหลุดหลุดความนี้ว่ะ
เขาไม่ได้ตัวไหน
แต่บ้านชนะได้เงินก็โอ้ยว่ะคะแนนจะได้ เงินซื้อเลย บางคือรถสิบล้อบางคนบอกอะไรแล้วเขาจะเอามาจากขายนมจืดหน่อย ว่าปรับจะนมจืดเราโหลดไปริบๆเงินเงินเราจะมาแหลนน้ำหลัง
เรือปลาเลย
อืมเอาปลาเลย
คืออันไปอันนี้ ไปซีโน่เนี่ย เวลาหลบจะออกแล้วเอาปิ้งไก่เข้าไปน้ำ
เอาไฟหมูอย่างเงี้ยยังกันเนี่ย จะเอาหมอดังเงิน
เนี่ยที่สิแซงตาม
อืม ว่าคือบ้านอย่างยังเดียว
จับไปน้ำ
อะไรจัง
อืม
เอาน้ำผุนนึงมันย่างผุนนึง
อืม
ซอยนะ ซอยนะแล้วมันจังเนี่ยสิชื่อ
บนจอดแรงงบมา
อืม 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 เงินเงินกำลังบ่
ลงไปมา
บ่ได้เลย หมดแล้วแต่ของหลุดเขาบ่เห็นเนาะ เอาไปรีบๆได้หรอ
เขาก็มาจอดแล้วจะเพื่อเขามาถือจัก
ลาแล้วพี่น้องสำหรับที่นี่พอๆกันจีบนาพี่น้องสบายดีสุขสุขคน